ตัวเอง <coughs> จะเก็บเสื้อผ้าไปไหน
วันนี้เราจะออกไปถ่ายคลิป
แล้วทำไมต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย
เราอยากได้วิวตอนพระอาทิตย์ขึ้นเราก็เลยจะไปนอนค้างอยู่ที่นู่น
วันนี้มันเกิดแล้วนะเธอจำไม่ได้เหรอ
จำได้สิแล้วทำไมเธอต้องเสียงดัง
จำได้แต่ตัวเองก็ยังจะไป
นานๆทีมจะมีวิวสวยแบบนี้นะเต๋าและลองคิดดูถ้าเราลงคลิปไปอ่ะยอดวิวมันจะเยอะแค่ไหนเราไปก่อนนะ
นิว เดี๋ยวก่อนเธอเลือกได้ไหมการเป็นยูทูบเบอร์เธอเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ววันนี้วันเกิดเรานะ
จะเลิกได้ยังไงนี่มันอาชีพของเรานะ
ถ้าวันนี้เธอไปเราเลิกกัน
โอ้โหวิวสวยมากเลยพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นให้ได้คราวนี้ยอดวิวเยอะแน่ เต๋าเราใกล้จะมีบ้านของเราแล้วนะ เต๋า ตัวเองไปไหนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอเรานั่งรอเธอจนถึงเช้า
แล้วที่ผ่านมาเธอทิ้งให้เราอยู่คนเดียวเหรอ
เราเป็นยูทูบเบอร์เราทำงานเราหาเงินนี่เธอยังไม่เข้าใจงานของเราเหรอเต๋า
เราไม่ต้องการงานแบบนี้เราอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันเธอเข้าใจไหมเธอเข้าใจไหม
และจะอยู่ห้องเช่าจนๆแบบนี้เหรอ
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
ถ้าเธอมีความสุขแค่นี้งั้นเราก็เลิกกันไปเลยเต๋า โหคลิปนี้ยอดวิวเยอะจังแบบนี้เงินที่เราตั้งเป้าไว้สร้างบ้านก็ครบแล้วสิ แต่ทำไมเราไม่มีความสุขเลยนะ
เราแค่อยากอยู่ด้วยกันเราผิดเหรอ สอบถามได้นะครับ นิว
เต๋าเธอสบายดีไหมแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
เรามารับจ้างขายเสื้อผ้า
เราซื้อบ้านเรานะเต๋า
ยินดีด้วยนะ
เต๋าตอนนี้เราทำตามความฝันสำเร็จเรามีบ้านมีเงินแต่ว่าเราไม่มีความสุขเลยเพราะว่าไม่มีเธอ เธอกลับไปอยู่กับเราได้ไหม
ช่วงเวลาที่ไม่มีเธอเราว่าเหงามากเหมือนกันนะรู้ไหม
สวัสดีครับมาสมัครงานครับ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อท็อปครับ
ตอนนี้รับแค่พนักงานส่งของ ขี่รถมอไซค์ตากแดดได้ไหมล่ะ
ได้ครับผมเฮ็ดได้ซุอย่าง
พี่พรติดต่อมิทีนได้ยังจะได้เวลาถ่ายแล้วนะ
ยังเลยปิดเครื่องเนี่ย
เอ้าและเต๋าล่ะ
เต๋าก็ไม่รับเนี่ยโทรหาหลายสายแล้ว
ท็อปท็อปไปส่งของให้เจ๊หน่อยมีออเดอร์
อืมเต๋าเต๋าเต๋าไอ้เต๋าติดต่อไม่ได้
ครับเจ้ เจ้ครับมีเงินค่าของครับ
พี่พรติดต่อได้ยังพระเอกน่ะ ใครอะ
เจ๊คะมีออเดอร์ต้องไปส่งลูกค้าอีกไหม
ไม่มีแล้วมีอะไรหรือเปล่า
งั้นหนูขอยืมก่อนนะคะเจ๊ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ครับไปใส่ครับไปใส่ครับ
ท็อปรอนานไหม
ถ้าโดนเติบแล้วครับเฮ็ดอีหยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดโอ๊ยสั่นทำไมท็อปตั้งใจเล่นหน่อยพูดกระตะกุกตะกัก
ผมตื่นเต้นครับ
แกจะตื่นเต้นอะไร เล่นให้มันดีๆหน่อยเร็วโอ๊ยเอาหนึ่งสองสาม
แม่กีดกันไม่ให้เรารักกัน
<laughs>
จะหัวเราะทำไมท็อปนางเอกเขาร้องไห้ดีแล้ว
ก็เพิ่นฮ้องไห้เป็นตาอย่างหัว
อ่ะตั้งใจหน่อยนะเหลือฉากสุดท้ายแล้ว
<coughs>
Action
ต่อไปนี้อ้ายสิดูแลนิวให้ดีที่สุดบ่ต้องย้านแม่เด้อ
จ้า เฮ้ย คลิปที่ลงไปยอดวิวเยอะมากเลยพี่พร
แม่นบ่ครับอีหลีบ่ครับ
แมนครับสิบล้านวิวแล้ว
หูเป็นย้อนพระเอกหล่อบ่นี่
มิทีนไอ้เต๋าแกโดนปลดออกแน่
หัวหน้าช่วงนี้อย่ารับงานหมอลำหลายหลายหนาส้มไปแล้วนี่
ห้วยสิหยุดได้บ่งานกำลังหลายอ่ะไปสิพาไปซื้อเคียงบางลูกหนาร้านหนึ่งสวัสดีครับแม่ค่ะ
สวัสดีจ้าพากันมาได้ใส่เนาะก็แต่งตัวกันงามแท้
เป็นนางเอกหมอลำจ้า อันนี้กะหัวหน้าเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำคือกันจ้า
สวัสดีครับ
ป๊าดลองให้ฟังจักท่อนแหน่หน้าตาโลปานนี้คือเสียงม่วนเนาะ
โอ้โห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 
ป๊าดเสียงคือม่วนแท้ถือรางวัลที่หนึ่งกันเด้อสิจ้างมาสลอง
ครับผมได้ครับได้ครับ
อันอยากได้ครีมที่ฟื้นฟูผิวหน้ามีบ่จ้าช่วงนี้นอนหน่อยแหม
สองตัวนี้เลยจ้ามอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์และน้ำตบศรีจันทร์ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำหน้าเด้ง
โอ้ผิวกินน้ำได้บ่คือยิ้มน้ำ
โมเมนจ้า หมายถึงมันชุ่มชื่นนะแม่จ้า
โอ้ยเอาอันนี้ละจ้า หัวหน้าจ่ายให้แน่ เบิกเงินแน่เด้อจ่ายให้แน่
บ่ยาก สุโพสิไปไหน
ฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ ฉันลำบากกับเธอมามากพอแล้ว
สมพู่จะทิ้งพี่ไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น อยู่ที่สุขสบายกว่านี้
อย่าทิ้งพี่ไปเลยอยู่กับลูกเถอะ
แม่จะทิ้งผมไปไหน แม่จะไปไหน
ปล่อยฉัน
แม่
สมพู่อย่าไปอย่างนี้ ไปไหนมา
ก็ไปเรียนมาไงพ่อ
อย่ามาโกหกเมื่อกี้นี่ครูมาตามเห็นว่าไม่เข้าเรียนหลายวันแล้ว
ก็ผมไม่อยากเรียนไงพ่อ
พ่อหาเงินให้แกเรียน ทำไมแกคนเป็นคนแบบนี้
ก็พ่อไม่สนใจผมการบ้านก็ไม่เคยสอนวันๆทำแต่ไร่แต่สวนของพ่อเนี่ยเป็นแบบนี้ไงแม่ถึงทิ้งพ่อไป
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่อยู่กับพ่อตามแม่แกไปเลย
เออผมก็ไม่ได้อยู่หรอก
เอ้า นั่นมันเด็กนักเรียนคนเมื่อวานนี่มานั่งอะไรอยู่หน้าร้านฉันนี่น้องมานั่งอะไรอยู่หน้าร้านพี่ทำไมไม่ไปโรงเรียนอย่าบอกนะว่าโดดเรียนอะ
ก็แค่หน้าร้านแค่นี้นั่งไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้เกะกะหน้าร้านฉันออกไปเลยไปเป็นเด็กเป็นเล็กก็ไปตั้งใจเรียนจะมานั่งอะไรอยู่นี่
ห่วงนักใช่ไหมร้านเจอแบบนี้
เหมือนฝนจะตกเลยเก็บเสื้อผ้าเข้าร้านก่อนดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยเจ็บลุกไม่ได้โอ๊ย
เฮ้ย พี่เป็นอะไรไหมครับ
โอ๊ย เจ็บขา
มามามาผมช่วย
โอ๊ย โอ๊ย ขอบคุณนะที่มาช่วยพี่
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะที่มาช่วยพี่ขายของน่ะ
ผมเห็นพี่เจ็บขาก็เลยมาช่วย
อ้าวแล้วตัวเองไม่ไปโรงเรียนเหรอ
พี่จะถามทำไมเนี่ยไปพักไปไปไปเจ็บขาอยู่นั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมขายเอง
เต๋า หายไปไหนหลายวันแล้วลูกหนูเห็นผู้ชายใส่ชุดนักเรียนมาทางนี้ไหมลูก
มีรูปไหมคะคุณลุง
ไม่มีเลยลูก
คุณลุงเด็กผู้ชายใส่ชุดนักเรียนมีตั้งเยอะแยะนะคะ
เต๋าหายไปไหนลูกหลายวัน
โอ้ยโซฟาตั้งกว้างกระเถิบออกไปมาเบียดอะไรเนี่ย
ผมอยากอยู่ใกล้พี่ครับผมชอบพี่
จะบ้าเหรอเธออายุห่างกับพี่ตั้งหลายปีนะ
ลองให้โอกาสผมสักครั้งหน่อยนะครับถึงผมจะอายุน้อยกว่าแต่ผมก็รักพี่จริงๆนะ อันนี้ลูก
อาเธอ ยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนพ่อเลยนะอาเธอร์อยู่กับพ่อก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะครับ
พ่อ
ครับ พ่อ
เต๋า หลายปีแล้ว ลูกไปอยู่ที่ไหนพ่อคิดถึงลูก
พ่อ พ่อครับพ่อสบายดีไหมผมคิดถึงพ่อมาก
อาเธอร์ครับสวัสดีคุณปู่แล้วลูก
ครับ
ฮะทำไมหน้าเหมือนเต๋าเลย
จะไม่ให้เหมือนได้ไงครับลูกผม
ชื่ออาเธอร์ค่ะคุณพ่อ
หลานปู่มาหาปู่สิลูก
ถ้าย้อนกลับไปได้ผมจะไม่มีวันทิ้งพ่อเพิ่งรู้ว่าพ่อรักผมที่สุด ก็ตอนที่ผมถูกเรียกว่าพ่อ
เฮ้ย เดี๋ยวมื้อนี้มันค่ำแล้วอั่นมื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายมาถางหญ้าให้อีหลาใหม่เด้อ
ขอบใจเด้ออ้ายที่ดูแลนิวกับแม่มาตลอด
นิวอ้ายอยากดูแลนิวตลอดชีวิตเลยรู้จักบ่
จ้า แม่มาเก็บบักพริกซอยกันแน่ฝนสิตกแล้ว
เก็บไปโลดเก็บไปซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะฝนตกก็เศร้าตัว
ยายพร
เสียเตา
ว่าจังไดที่นัดไว้
ทางมือแรงก่อนนี่บ่ให้ถือเลขก่อนเดี๋ยวสิไปจ่ายทั้งต้นทั้งดอกดอก
บ่ได้ถัดมาหลายเทื่อแล้ว
อีหยังนี่แม่
แม่เจ้าเป็นหนี้อยู่หกล้านบอกว่าถือรางวัลที่หนึ่งเสียวมาให้แต่หนี้ปีหนึ่งแล้วบ่ถือจักเทื่อ
อีหลีบอกแม่ แม่ไปเอาเงินมาให้อีหยังตั้งหกล้าน
ก็เอามารักษาพ่อมึงนั่นเด้เบิดเงินตั้งว่าหกล้านบ่เศร้าก็ตายถิ่มที่ซื่อ
จังใดก็ต้องให้ได้มื้อนี้
เงินตั้งหกล้านสิไปหามาแต่ใสเป็นบ้าบ่
ปากดีแท้น้องสาว
สิให้หาตอนนี้แม่ก็บ่มีสมบัติอีหยังพอสิถึงหกล้านดอก สมบัติที่มีค่าที่สุดก็คือลูกสาวผู้เดียวนี่ล่ะ
ฉันมีเงินหกล้านจังมาไทยเอาเด้อ
แม่ ไป แม่
นิวเดี๋ยวแม่ถือเลขมาแลงแม่สิไปไถ่เอาเด้อ
นิวอ้ายมาแล้วนิว
นิวมันมาอยู่แล้ว
ฮะนิวหายไปไส
แม่เป็นหนี้เสียเพิ่นอยู่หกล้านเพิ่นเลยเอานิวไปเป็นตัวประกัน
ฮะหกล้านผมจะหาเงินเอานิวกลับมาเองครับ
ไปเงินห้องเก็บของอีกแล้ว
สิเฮ็ดอีหยังถอดเสื้อเฮ็ดหยัง
เอาไปซัก
ข่อยบ่ซักข่อยสิเมื่อบ้าน
พี่ไปใส่
สิเมื่อบ้าน
แม่เจ้าส่งมาขัดดอกแล้ว เมื่อบ่ได้ไป ไปเห็นงานใส่นี้ เอาซักให้เบิดนี่ซักแล้วก็ไปกวาดบ้านเฮาเขา